สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ครับใน EP นี้เราจะคุยกันในหัวข้อพักสงบจากภาระหนักครับ คุณผู้ฟังครับหนึ่งในข้อพระคัมภีร์ที่คุ้นหูเราในฐานะคริสเตียนมากที่สุด และมักจะเห็นข้อความนี้นะครับเป็นข้อความประชาสัมพันธ์หน้าโบสถ์เพื่อจะเชิญชวนผู้คน มารู้จักพระเจ้า ข้อความนั้นอยู่ในหนังสือแมทธิวบทที่11ข้อ28ครับ ได้เขียนเอาไว้ว่า บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก ในข้อความนี้บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยจะเป็นใครก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็น ส่วนเราก็หมายถึงพระเยซูนั่นเองครับ นี่เป็นคำเชิญชวนจากพระเยซูคริสต์โดยตรงให้ผู้ที่กำลังเหน็ดเหนื่อยเข้ามาหาพระองค์ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนที่น่าดึงดูดใจมากเลยครับ คือการได้รับการหยุดพัก คุณผู้ฟังคิดว่าการหยุดพัก สำหรับคุณคืออะไรครับ การหยุดพักในคำสัญญาของพระเยซูไม่ใช่แค่การหยุดพักในด้านกายภาพเท่านั้นนะครับแต่กำลังหมายถึงการเข้าสู่การหยุดพักในระดับจิตใจ คือความคิด อารมณ์ความรู้สึก และมีสันติสุขในระดับจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นการพักผ่อนหรือการหยุดพักที่แท้จริงครับ ส่วนความเหน็ดเหนื่อยและการแบกภาระหนัก ก็ไม่ใช่แค่การทำงานหนักหรือว่าพักผ่อนน้อยหรือมีภาระหนี้สินเยอะแบบนั้นนะครับ จริงๆก็อาจจะนับรวมอะไรทำนองนั้นด้วยเหมือนกันแต่ข้อความนี้กำลังพุ่งตรงไปหาผู้ฟังที่ในขณะนั้นเนี่ยเป็นสาวกของยอห์นผู้ให้บัพติศมาครับ ในข้อ2แล้วก็ข้อ3ก่อนหน้านี้ครับยอห์นได้ส่งข้อความผ่านสาวกนะครับของเขามาถึงพระเยซูคริสต์เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกจองจำอยู่ในคุกนะครับ ข้อความที่ยอห์นส่งมาถึงพระเยซูคริสต์นะครับได้มีเนื้อหาว่าท่านคือผู้ที่จะมานั้นหรือเราจะต้องคอยผู้อื่นอยู่ในแมทธิวบทที่11ข้อ3ครับ ซึ่งคำว่าผู้นั้นในที่นี้ก็คือพระเมสสิยาที่คนยิวรอคอยหรือว่าทุกคนรอคอยนั่นเองนะครับผู้ที่จะมาช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้า ในอดีตนะครับในยุคสมัยของยอห์นก็ไม่แตกต่างจากปัจจุบันนะครับเรามีคนสัก 2-3 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันครับ กลุ่มแรกคือพยายามเป็นคนดีด้วยศาสนกิจพยายามถือรักษากฎเกณฑ์แล้วก็บทบัญญัติทางศาสนาต่างๆครับ เพื่อจะเป็นคนชอบธรรมหรือว่าเป็นคนดีในสายตาของพระเจ้า กลุ่มที่2ครับคือคนที่ไม่สนใจเรื่องศีลธรรมอะไรทั้งสิ้นแล้วก็อาจจะไม่เชื่อเรื่องของการตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนคนกลุ่มสุดท้ายครับคือคนที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเมสสิยาหรือพระผู้ช่วยรอดนะครับซึ่งคนกลุ่มนี้เองที่พระองค์บอกว่าจะได้รับสันติสุขและการได้หยุดพัก ภาระหนักของแต่ละคนในแต่ละกลุ่มก็แตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาระของกฎเกณฑ์ทางศีลธรรม หรือภาระของความบาปแต่ข่าวดีก็คือทุกคนสามารถที่จะวางภาระนั้นลง และเดินเข้ามาหาพระเยซูคริสต์ได้ครับ เงื่อนไขเดียวคือความเชื่อครับตามที่เขียนไว้ในหนังสือฮิบรูนะครับบทที่11ข้อ6ได้เขียนเอาไว้ว่าถ้าไม่มีความเชื่อก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัย เพราะผู้ที่จะมาหาพระเจ้าต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ และประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์อย่างจริงจัง การมีแค่ความเชื่ออาจจะดูไม่มีน้ำหนักเทียบเท่ากับการทำบุญถือศีลหรือการประกอบศาสนกิจพิธีต่างๆใช่ไหมครับ แต่พระเยซูมาบนโลกนี้เพื่อทุกอย่างจะง่ายครับ ไม่ใช่ยากขึ้น ในหนังสือโรมบทที่10นะครับข้อที่9ถึงข้อที่10เขียนไว้ว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากความตาย ท่านจะรอด เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด แค่นั้นเลยครับคุณผู้ฟัง ของขวัญจากพระเจ้าสำหรับเราทุกคน ทุกเชื้อชาติทุกศาสนา หรือจะไม่มีศาสนาก็ตามนะครับ พระเยซูมาทำทุกสิ่งให้ง่ายเพื่อพวกเราแล้ว เราเพียงแค่รับสิ่งเหล่านี้ไปด้วยความเชื่อเท่านั้นครับ และเดินเข้าสู่การหยุดพัก ในหนังสือฮิบรูบทที่4ข้อ2บอกว่าคนที่เชื่อในข่าวประเสริฐของพระเยซูเนี่ย จะได้รับการหยุดพัก ตราบใดที่เรายังใช้ชีวิตบนโลกนี้ การตัดสินใจเกิดขึ้นทุกวันใช่ไหมครับ เมื่อคุณรับการหยุดพักจากพระเยซูแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือรักษาเอาไว้ครับ เติบโตในความสัมพันธ์กับพระองค์ ในมัทธิวบทที่11ข้อ29ถึง30พระเยซูพูดต่อครับว่าให้เรารับแอกและเรียนรู้จากพระองค์ด้วย สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเห็นแอกนะครับแอกเนี่ยมีหน้าตาเหมือนกับแผ่นไม้มีวงกลมมา2ช่องครับสำหรับวางที่คอของสัตว์ เพื่อจะใช้ในการขนส่งหรือลากของนะครับให้สัตว์2ตัวเนี่ยมาร่วมอยู่ในแอกเดียวกัน เพราะฉะนั้นแอกจึงเป็นเรื่องที่สะท้อนถึงการเป็นหุ้นส่วนหรือว่าเป็น partnership กับพระเยซูคือการเข้ามามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระองค์ครับ ในอดีตแอกของเราอาจจะหนักเพราะแบกอยู่คนเดียวนะครับศาสนาที่เราถือไว้ความสำเร็จเงินทองที่เราวิ่งไล่ล่าไขว่คว้าเมื่อระยะเวลาผ่านไปนานขึ้นความเหน็ดเหนื่อยที่สะสมก็แสดงผลออกมาครับ ทำให้เราเจอกับภาวะหมดไฟ จิตวิญญาณภายในครับก็ต้องการที่จะแสวงหาการหยุดพัก บางคนก็รู้ตัวครับบางคนก็ไม่รู้ตัว พระเยซูคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นครับที่ประกาศว่าแอกของพระองค์เบา และภาระของพระองค์ไม่หนักเกินไป ที่ว่าแอกของพระองค์เบาก็เพราะว่าพระองค์จะร่วมเดินทางไปกับเรา ร่วมรับแอกนั้นไปกับเรา บัญญัติของทุกศาสนาอาจสอนให้เป็นคนดีก็จริงครับคุณผู้ฟัง แต่ไม่อาจจะนำไปสู่ความชอบธรรมและความรอดในสายตาของพระเจ้าได้ เหตุผลก็เพราะไม่มีใครที่จะทำมันได้อย่างสมบูรณ์ 100% ใช่ไหมครับ ในหนังสือโรมบทที่3ข้อ20บันทึกไว้ว่าฉะนั้นไม่มีใครที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า โดยการรักษาบทบัญญัติ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นคนดีโดยการถือศาสนาแค่ไหน เราก็ไม่สามารถทำได้อย่างสมบูรณ์ 100% ครับ สิ่งสุดท้ายที่พระเยซูได้สอนเราในบริบทนี้นะครับคือการเรียนรู้จากคำสอนของพระองค์ ที่ไม่ยากเกินจะดำเนินตามและไม่ลำบากเกินไปที่จะเชื่อฟังด้วยครับ เพราะพระองค์ประทับอยู่ภายในชีวิตของเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ผู้ที่จะทรงสอนเรา นำเราให้เข้าใจความจริงทั้งหมดของพระเจ้า ตามที่ในหนังสือยอห์นนะครับได้บันทึกคำกล่าวของพระเยซูว่า เรากล่าวคำเหล่านี้กับพวกท่านขณะที่เรายังอยู่กับท่าน แต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้น จะทรงสอนพวกท่านในทุกสิ่ง และจะทำให้ระลึกถึงทุกสิ่งที่เรากล่าวกับท่านแล้ว และความจริงจากข้อความนี้เองครับที่ทำให้เราใช้ชีวิตบนโลกนี้อย่างไม่หลงทาง ไม่ต้องวนกลับไปเผชิญความเหน็ดเหนื่อยหรือกลับไปแบกภาระที่หนักเหมือนในอดีตอีกครับ คุณผู้ฟังครับ ให้เราวางภาระของเราลง ให้เราทิ้งแอกที่หนักเกินไปสำหรับชีวิต และมารับแอกของพระเยซู เข้ามาสู่การพักสงบจากภาระหนัก ไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ครับ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีสันติสุขบนเส้นทางของชีวิต ที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำทางนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ